นะครับ แล้วก็เรื่องของทายคุณโทษทารกทาริกาเนี่ย อันนี้ก็คือ เขาห้ามทายในลักษณะที่ว่าลูกคนไหนพึ่งได้พึ่งไม่ได้ นะครับ มันจะเกิดความลำเอียง จะเกิด ความที่แบบว่าอคติ ในการเลี้ยงลูกคนใดคนหนึ่ง
ใช่
อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ มันก็มีตัวอย่างบางทีสมัยก่อนเนี่ยเขามีสินแสทายว่าลูกคนนี้จะมาทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองคนนี้จะทำให้กิจการขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนกระทั่งเขาทำเป็นละครทำเป็นนิยายทำเป็นหนัง นะครับ อันนี้อันนี้แม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ก็ยังยังเห็นอยู่นะฮะคือบางทีไปทายลูกเขาไปทายอะไรเขาเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องต้องให้เขาอนุญาต นะฮะแต่ว่าเราให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกอนาคตในเรื่องของการเรียนการศึกษา พรสวรรค์อะไรต่างๆอันเนี้ยแนะนำให้ได้ เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยกว่าจะรู้พรสวรรค์ แต่ว่าพรสวรรค์นี่ก็คือเราดูที่ดาววาสนาในดวงชะตาถูกไหมครับ ว่าเขามีพรสวรรค์มีความสามารถในเรื่องอะไรควรจะส่งเสริมในด้านไหน
ค่ะ
เนี่ย นะฮะบางคนกว่าจะรู้พรสวรรค์ของตัวเองนี่บางทีไปสี่สิบห้าสิบแล้ว ว่าว่าเออควรจะทำเรื่องนี้หรือบางคนก็เจ๊งขาดทุนไปแล้ว ถึงจะรู้เอ้าวาสนาฉันเนี่ยมันต้องแก้อย่างนี้ไม่งั้นมันจะมีปัญหา นะครับก็ที่ครูการันกับคุณโอลีไปออกมานะครับหัวข้อเสริมดวงชะตาพ่อแม่ด้วยการเสริมดวงชะตาลูกอย่างไร นะครับมันก็ส่งผลกระทบถึงกันแหละดวงพ่อดวงแม่ดวงลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีพ่อแม่บางคนก็ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่ามันมันส่งผลกระทบถึงกันหรือบางทีว่าคิดคิดว่าลูกยังเล็กอยู่ยังไม่ต้องไปเสริมหรอกมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางที บางสิ่งบางอย่างบางทีอย่างเราตั้งชื่อลูกเนี่ย บางทีทำให้ลูกป่วยไปซ้ำเติมให้ลูกป่วยได้นะครับ นะครับโดยเฉพาะพระคาถาปุตตะเนี่ยเป็นเป็นพระคาถาที่บ่งบอกถึงชีวิตในวัยเด็กของเจ้าชะตา คือในงานเนี่ยครูดูสั้นๆแค่ดวงละประมาณสิบห้านาทีนะครับอ่าเป็นแบบลักษณะเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็จะดูสั้นๆไม่ต้องดูยาว นะครับเพราะว่าเน้นปริมาณคนมาก นะครับครูก็ไปบรรยายอันนี้เล่าให้ฟังนะฮะเผื่อเป็นประสบการณ์นะครับลักษณะอย่างนั้นแล้วถ้า อย่างให้เขาดูสิบห้านาทีเนี่ยถ้าเกิดใครก็ติดใจเนี่ยนะเขาอยากดูเพิ่มจากนั้นเราคิดค่าครูเพิ่ม นะจะมีส่วนลดให้หรือไม่ลดหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างครูไปงานเนี่ยครูมีบอกว่าใครอยากจะดูละเอียดมากกว่านี้นะครับก็มีส่วนลดให้แต่ว่ามีค่าครูนะต้องคิดค่าครูนะหรือถ้ากรณี คลอดลูกมีลูกแล้วเนี่ยอยากจะหาฤกษ์คลอด หรือจะตั้งชื่อลูกไอเนี้ยมีค่าครูนะ เผื่อใครไปได้มีโอกาสตรงนี้ไปรับงานตรงนี้นะครับอ่าลองไปลองคิด
ค่ะ
create ต่อยอดเอาว่าจะทำยังไง นะศาสตร์ของเราเออครูเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งศาสตร์ของเราเนี่ยมันมีมันมีจุดดีอยู่อย่างนะเวลาเราไปบรรยายไปออกงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่นะวิชาเราได้เปรียบคือวิชาเราอ่ะมันดูง่าย อย่างตอนที่ครูไปบรรยายในงานเนี่ยนะครูยกดวงตัวอย่างของอะไรนะลิซ่า ลิซ่าแบ็คพิงค์ ครูเล่าถึงตอนที่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อมันมีจากตอนแรกเขาใช้ชื่อเดิมปราณปิยาเนี่ยแล้วการงานเขาติดขัดเพราะในดวงชื่อเนี่ยมันบอกเลยว่าวาสนาเดชกัมมะอาลิ
ค่ะ
วาสนาโจโลเดชกัมมะอาลิ ครูก็ขึ้นรูปให้เขาดูเลยแล้วครูก็ชี้ตามว่าเนี่ยคุณวาสนาเนี่ยแปลพรแปลว่าพรสวรรค์แปลว่าลีลาชีวิตนะกรรมะก็คือกรรมก็คือการกระทำคืออาชีพคือสิ่งที่กระทำนะอาลิก็คือติดขัด
อือฮึ
อย่างเงี้ยเขาดูตามได้เลยอะครับ พอเปลี่ยนชื่อใหม่วาสนาเป็นสี
ชัดเจน
อะไรลาภปัตตนิมีเสน่ห์มีอะไรอย่างเงี้ย ดูตามได้เลยจนกระทั่งมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับเขาเขามาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเขาไม่เคยดูดวงเลย เขาไม่เคยแบบดูอะไรพวกนี้เลยแต่ว่าพอมาฟังงานบรรยายวันนี้แล้วเขาเห็นเราเอารูปขึ้นน่ะแล้วพอมันเป็นคำแบบอ่านอย่างเงี้ยเขาสนใจเขาอยากดูแต่นี้กำลังเล่าให้เราฟังว่าของเรามันมีจุดเด่นยังไงจะได้ถ้านักเรียนรู้ว่าจุดเด่นของวิชาอยู่ตรงไหนอ่ะเราจะได้ present หรือว่าจะได้นำเสนอหรือจะได้มองออกว่า ควรจะทำยังไงให้เราตัวเรามันเด่นหรือว่าให้วิชาเรามันเด่นวิชาเรามันเด่นที่ว่ามันอ่านง่ายมันอยู่ในตารางมันมีตารางแล้วก็อยู่ในช่องในภูมิเดียวกันน่ะอ่านแบบ basic basic เลยนะอ่านในช่องเดียวกันอ่านให้เขาฟังดูชี้เขาฟัง เขาจะเห็นตามได้ง่าย เขาก็มีข้อดีของเขาแต่นี่กำลังจะ present ให้ฟังว่าถ้าเรารู้จุดแข็งจุดเด่นของวิชาเราอ่ะ เราก็จะไป present นำเสนอได้ดีอย่างไปงานเนี้ยคนก็เห็นเขาอ่านตามเขาเห็นตามมันเข้าใจง่าย เหมาะเลยเหมาะกับพวกเวลาออกพวกงานอีเวนต์งานบรรยายอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะเลย ครูเล่าให้ฟังนะเวลาไปออกอีเวนต์อ่ะครูจะใช้มือถือ นะตั้งดวงนะครับแล้วครูก็จะ cap ภาพดวงอ่ะแล้วก็ส่งให้ทางไลน์ ให้ลูกค้าให้ลูกดวงทางไลน์ทีนี้ลูกดวงทำไงฮะลูกดวงอยากจะได้รูปเขาก็ต้อง add ไลน์เรา เขาถึงจะเราถึงจะส่งรูปให้เขาได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จะกลายเป็นว่าเรากับเขาเนี่ยมีไลน์กัน
ใช่ค่ะ
เวลาไปออกอีเวนต์เนี่ยเกิดเขาอยากจะตามมาดูดวงเพิ่ม
อือฮึ ค่ะ
หรือเขาอยากจะแนะนำเพิ่มเขาก็สามารถแนะนำเพิ่มได้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเรานั่งคุยเนี่ยเราก็จะอธิบายว่าเออคุณช่องวาสนาของคุณอยู่ช่องนี้นะมันมีคำนี้คำคำนี้อันนี้อ่านอย่างนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะ เป็นแบบนี้ครับอ่านี่จุดแข็งของเราอีกอย่างหนึ่งนะ